โห
นี่นางเอกเห็นตัวโกงจะ เอาจริงเหรอ
แน่จริงเข้ามา
ใจเย็นพ่อจำรูน
เปล่าประโยชน์พ่อไปนอนแล้ว
นางเอกเห็น ตัวโกง ทำไมถึงหลง
ไม่เป็นไร
รังเกียจ
หลีกทางไป
ทำแข็งขึง ตึงเครียดทำเป็นรังเกียจ กีดกัน พระเอกนิดตัวโกงหน่อยมันก็อร่อย เหมือนกัน
ฉันบอกให้หลีกทางไป
ชื่ออะไรจ๊ะ
พูดจาน่าเกลียด
กูไม่ได้ถามมึงกูถามตรงนู้นชื่ออะไรอ่ะ อีนี่แปลกดีชอบ
จงหยุดพูดหยุดทำอย่าใช้ ถ้อยคำหยาบคาย ไม่มีจิต ที่สมัย ตบไม่แรงเลย อย่าทำนิสัย ดื้อรั้น ขอ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ตบปากที่สกปรก ไอ้คนลามก
กูไม่รู้ก็ได้
ตกมัน
ชื่ออะไรจ๊ะ คนไหนดีเนี่ย กูยังไม่ทำอะไรตัวอีเวน
เราดิ
เอาเฮ้ เอาละครับเหตุการณ์ไม่สู้ดีกำลังเกิดขึ้นแล้ว เอาเฮ้
ที่รู้ว่า
เอาละครับโอ้โห
เอาดิเก่งดิ รังสรรค์
จะทำอะไรสิงหานุวัฒน์
เอ้า ก็นี่ ดาวพอดี มึงเห็นอยู่ว่ากูไล่ป้อมมา
สิงหานุวัฒน์ เจ้าก็รู้นี่ว่าดาราวดีเป็นคนรักของพี่ แต่ทำไมน้องถึงทำแบบนี้
เฮ้ย นรังสรรค์ แฟนพี่ก็เหมือนกับแฟนน้องอะทำไมกูจะทำไม่ได้ก็กูรู้ไงว่าเป็นแฟนมึงกูถึงไล่ป้อมมา
สิงหานุวัฒน์ เจ้าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าคนอื่นเห็นเขาก็จะว่าเจ้าเสียหายได้ อย่าทำแบบนี้ขอโทษพี่ และขอโทษดาราวดีครับ
ให้กูขอโทษมึงอะ10 นิ้วของกูอะทิ่มตูดไม้ที่กูไหว้มึง
สิงหานุวัฒน์ ได้ ถ้าหากว่าเจ้าทำแบบนี้
เอาเฮ้
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่จะสั่งสอนให้เจ้าได้รู้ ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ มันเป็นยังไงกันสิ
กูพร้อมเสมอเว้ย
เข้ามา
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ระวังตัวนะพระองค์ท่าน
เด็กแม่
ขอโทษนะ
ไปกูไม่เดินแล้ว เดินมาทั้งคืนแล้วเดี๋ยวมันก็โผล่หน้าโรงเลย
เอาเฮ้
ไปไปโน่นไปโน่นเขาทะเลาะกันอยู่ไป
เด็ดแม่ช่วยหม่อมฉันด้วยพี่ค่ะเด็ดแม่
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงไปเลยครับพี่น้อง เอาเฮ้ เนี่ยครับไอ้นั่นไม่เดินแล้วตอนนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เด็ดแม่
เอาละลูกใครใครก็รักครับ
พี่ลำดวนลูก โอ้โห เป็นอะไรลูก
แม่ ตกใจ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
กลัวแล้วค่ะแม่
พระจะบิณฑบาตนะลูก
เด็ดแม่
เกิดอะไรขึ้น
เด็ดแม่มาไม่ทันนะไอ้นั่นรังสรรค์มันฆ่าหนูแน่
พระรังสรรค์น่ะเหรอ
นั่นรังสรรค์จะฆ่า
โอ้โหไม่เป็นไรนะลูก
กลัว นี่แม่
เป็นไงบ้าง
ยังขวัญเสียอยู่เลย
เดี๋ยวแม่จัดการเองนะลูกนะ
แต่ใจยังขวัญเสียอยู่เลย
โอ้โหขวัญเสียแล้วโอ้โหไม่เป็นไรนะลูกนะ โอ้ย
มันมองตาหนูมันมองตา
โอ้
เบล เปิดโรงแรมก่อนไหมล่ะมึงอะ
ไป
เอา จะไปไหนเนี่ยแม่
เอาก็จะพูดทำไมแล้วง่วงอยู่ด้วยเนี่ย
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นลูก
เด็กแม่ นั่นรังสรรค์แค่เรื่องผู้หญิงเพียงคนเดียวอ่ะมันอยากจะฆ่าหนูอ่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่านะหลัง
ไม่จริงนะพี่ค่ะศรีอนุวัฒน์ ที่จะปกป้องดาราวดีคนรักกระหม่อมฉันแต่ทั้งที่น้องก็รู้อยู่เต็มอกกระหม่อมฉันเห็นว่าสิ่งที่น้องทำมันไม่ถูกต้องก็แค่จะสั่งสอนน้องเท่านั้นเองนะพี่ค่ะ
เด็กแม่มันแก้ตัวมันแก้ตัวเลยอย่าไปเชื่อมันพี่ค่ะ
นะหลังสาร แม่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่เจ้าคว้ามีดคว้าไม้เนี่ยจะฆ่าน้องเนี่ยอิจฉาน้องใช่ไหมเพราะเพียงผู้หญิงคนเดียว
เสด็จแม่
ก็ได้ในเมื่อนารังสรรค์ที่จะฆ่าน้องแท้ๆแล้วก็ วันนี้มึงก็อย่าอยู่เลย
เสด็จแม่
ตายซะ
อย่าพี่ค่ะ อย่าทำแบบนี้นะเสด็จแม่
เด็กแม่
เสด็จแม่ เสด็จแม่นิตยาช่วยนาราสันด้วย
อ้าวเฮ้ย ไอ้สองคนยังไม่เดินเลยครับเนี่ย
เสด็จแม่
ทำไร
เสด็จแม่นิตยา
เอาไอ้นางเอกเขาออกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วน้องเราจะลองกันอยู่นู่นไป
ช่วยนาราสันด้วยพี่ค่ะ
ทำไรอ่ะทำไร
เดี๋ยวครับไม่ว่าลูกใครจะดีจะชั่วผู้เป็นแม่
เสด็จแม่
ไป
ก็ต้องรัก อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยแบ่งข้าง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  เดี๋ยวแป๊บนึง1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 เฮ้ยแม่เราเสียเปรียบกลับ
เอ๊ะ จะกลับไปไหนแล้วสู้ดิ
อยู่ตั้งแต่ตีนบานเลยนะเนี่ย
เขาต้องสู้
สู้สู้
สู้เลย
ไม่เป็นไรพี่ค่ะไม่เป็นไรพี่ค่ะ
อย่าไปยอม
ใจต้องสู้ไว้ลูก
ชาก่อนไปครับพระพี่นาง หม่อมฉันอยากจะรู้ ว่าพระพี่นางจะฆ่าพระรังสรรค์ด้วยเรื่องอะไรหรือเพคะ
ตายแล้วนางสายลูกแม่
สิงหนุวัฒน์พะยะค่ะ
อุ้ย
นู่นในรังสรรค์ไม่อยู่นู่นมาไล่ฆ่าหนูมา
โอ้ยรวยเลยเครื่องรวยแล้วเนี่ย
อัลไซเมอร์
สิงหานุวัฒน์
พะยะค่ะ
ดูสิ พอลูกมีปัญหาจะถูกฆ่าดูแม่มันสิ
นั่นเป็นไง
รับไม่ได้ ดิ้นพลาดพลาดง่ายไปปลาดุกถูกทุบแล้ว
แหม
พูดมาก
พูดจะลงไม่ได้แม่กู
ยังไงหม่อมฉัน ก็ต้องห่วงลูกหม่อมฉันเหมือนกัน
เหรอ
หม่อมฉันก็ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาฆ่าลูกหม่อมฉันหรอกเพคะ
ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนเนี่ยมาทำร้ายลูกชายของฉันเนี่ยเรื่องเนี้ยลูกของเธอเนี่ย ต้องการจะทำร้ายลูกของฉัน
ถูก
ก็ได้
เอาแล้ว
แล้วจะเอายังไงว่ามาเอายังไงเหรอได้มันก็ต้องเจออย่างนี้
เอาแล้วครับ
อ๋อได้
ระวังนะ
ตกลงด้วยคำพูดไม่ได้ต้องใช้
เอ้ย
กำลัง เนี่ยครับ เฮ้ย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 เอาแล้ว
สู้เนี่ยแม่สู้แล้วอย่าไปกลัวมัน
เหรอ
แม่สู้เขาแม่ แม่กูเหมือนคนหมดแรงว่ะ
เหมือนคนง่วง
ไปแล้วไปทางโน้นแล้ว
วัยรุ่นต้องรีบตัดกันจะต้องรีบตัดกัน
เฮ้ย แม่มึงตบหน้าแม่กู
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 แม่
ไปเอาเลยครับ
ตายแล้ว เห็นไหมพี่น้องเขาทะเลาะกันเนี่ยพ่อแม่ลูกอ่อนฆ่ากันตายแล้วเนี่ยโอ้โหแกมันอย่างนี้ก็สวยมาก
โอ้โหนี่พูดมากเกินไปแล้ว
เอาเฮ้ย ไปครับ
อ้าว
เหรอ
เอาเฮ้ย เออ
คึกด้วยคึก
เอาเลย
เปรียวปาก
เฮ้ยเฮ้ยอีคู่นี้กันจริงๆเลยวะเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยใครไปตายวะนี่ โอ้ โอ้ย โอ้โหโอ้โห เออ เฮ้ย โอ้โห
มันเหมือนมันมีอะไรในใจนะครับ
โอ้โห
เอาละครับ โอ้โห แรง คำนี้
โอ้โหหมดกันครับ ส่วนทางด้านพระองค์กฤษดา และราชครูครับได้ยินเสียงเอะอะ
เฮ้ย
ครับ
เสียงมันดังมาจากทางไหน ทางไหน
เอาครับชักเถียงแล้วทางโน้นทางนี้
กูไม่ยิน
เหมือนจะมีเรื่องกันเองครับเฮ้ยยังไงเลย
มึงม่วง โอ้เฮ้ย ชมไปเลยครับ ยิ่งดึกยิ่งสนุก ยิ่งดึกยิ่งดีเฮ้ย
มั่วกันไปหมดแล้วครับเฮ้ยอะไรเอ้ย เอาแล้วครับตอนนี้พระองค์กฤษดามาเห็นแล้วครับเฮ้ย โอ้ไม่รู้จะห้ามใครเลยครับเฮ้ย แล้ว เฮ้ย โอ้โหหมดกัน โอ้ หมดเลยครับ เหมือนน้ำท่วมมาขยะลอยหมด
หยุดเลย จะเข้ามาใกล้จะพระจะทำวัดแล้ว เฮ้ย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้เราฟังทีสิ
ใช่ไหมคะ
เล่ามา
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ลูกชายของพระนันทยานั่นน่ะหมายจะเอาชีวิตลูกชายของผมฉันนะไหมคะ
ใช่ใช่เสด็จพ่อ โอ้โห อะ แหม มึงห่วงใช่เวลาไหมเนี่ย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เจ้าพี่เบคะ ที่พระพี่นางพูดมานะโกห พระพี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อนไหมคะเจ้าพี่
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะลูกเธอเนี่ยเป็นคนฆ่าจะคิดฆ่าลูกชายของฉันโกหกไอ้จะโกหกได้ยังไงทำไมฮะ
พี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อน จะเอาอีกใช่ไหมฮะอีแก่
อ้าวทำไมล่ะอีหมอ
เอาแล้วครับ มั่วกันไปหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับโอ้โห เฮ้ย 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 เฮ้ยครับ
หยุดเลย นี่ขนาดต่อหน้าเรา ยังกล้าทะเลาะกันอีก มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครรู้เราให้เราฟังที
มองฉันเลยค่ะ
เล่ามา
ลูกชายของแม่นันทยานั่นน่ะคว้ามีดจะฆ่าลูกชายของมึงฉันเลยไหมคะ
ไม่จริงไหมคะพี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อนไหมคะเจ้าพี่
ลูกเธอจะฆ่าลูกของฉันก่อน
พี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อน
ลูกเธอจะฆ่าลูกของฉันก่อนใช่ไหมคะ
โอ๊ย
เอาแล้ว
ยาวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 ราชครูไม่เกี่ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
โอ้โห
นอนดีๆพระตื่นแล้ว เออ นอนไม่เกรงใจพระ เอ้ย
ไปเข้าที่หมดเลย
เล่นเบาๆพระนอน
มึงเนี่ย นรกกับยิมพานนะมึงเนี่ย มึงรู้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ขอขมาภัย
เดี๋ยว
มันเป็นมุกลูกใจไม่ไหว
ถ้ามีอีกครั้งเดียวนะเดี๋ยวจะตัดหัวให้หมดเลยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครรู้เล่าให้เราฟังที
ไม่ใช่เดี๋ยวแม่งตีกันอีก
มึงรู้ใช่ไหม รู้หรือเปล่า
รู้พระเจ้าค่ะ
มาเล่าให้เราฟัง
ขอเดชะ เป็นไร
ฮะ
เป็นไร ฮะ ไออะไรนะ
I love you แล้วมั้ง
อะไรนะ
ฮะ
อะไรพูดดีว่า I love you
Yeah
นั่งใกล้ๆอะไรเนี่ยพูดจาระวังด้วย
อะไรเนี่ย อะไรนะเจ้าค่ะ ของท่านไม่รู้ ฮะ
หลบ
องค์หญิงว่าไง
ไม่ติดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยความจริงเลยนะหนูนะ แม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรคุณเลย
เอาแล้วมาอยู่นี่ได้ไง
แม่เพิ่งตื่น
เอาละ แล้วไง
ไอ้หนูถ้าเล่าเนี่ย เล่ายังไงก็ได้นะ
ครับ
เลี้ยวมาให้เนี่ยถูกที่สุดเลยนะลูก
เลี้ยวมาให้องค์หญิงถูก
ใช่
ได้เลย
แล้ว ถ้าเลี้ยวมาให้แม่ถูกเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะให้
สองที
200,000
เอา200,000นะได้เลยคือเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นตอนที่ไอ้ชุดแดง ชุดแดงชื่ออะไร
สิงหานุวัฒน์
สิงหานุวัฒน์นะเขานึกคึ้มอะไรขึ้นมาไม่รู้นะ นึกคึ้มแรงนะเนี่ยเป็นเนี่ยเขาไล่ปั้มคนนี้มันตัวสีน้ำเงินผู้หญิงสีน้ำเงินชื่ออะไร
ดาราวดี
เขาไล่ปั้มมาเลยไล่ปั้มมาไล่ปั้มมากำลังจะเสียท่าแล้วผู้หญิงกำลังจะเสียท่าแล้วพอดีว่าคนนี้มาช่วยไว้เนี่ยสีน้ำเงินชื่ออะไร
ณ รังสรรค์
ทีนี้เนี่ยไอ้หญิงมาช่วยไว้ไงมาช่วยไว้เนี่ย แล้วอะไร ไม่เนี่ยมาช่วยไว้ไงไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยจะฟ้ามีดไล่ อะไรจะแพ้ท้องไง แค่มองตากันเองนะ
หนู เลี้ยวสักทีเถอะ
มาจังมามอเตอร์เวย์
ฮะ
ทางกับรถหายากหน่อย
มามอเตอร์เวย์ใช่ไหม
ครับผม
รีบถ้าเจอเสือกมานะรีบเลี้ยวกลับมาหาแม่นะ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ ครับผม ได้ไหมเพิ่มอีกสอง
ฮะ
เพิ่มอีกสองมา
อ๋อไม่ลืมเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีก2
เป็นสี่ที
400,000
400,000แล้วพอมาห้ามมันก็เกิดการต่อสู้กันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาแล้วทีนี้แกชื่ออะไรป้า
พระแม่เจ้ากิโลชินี
ซิโรชินีเนี่ยก็มาช่วยไว้ไงก็มาช่วยไว้เนี่ยทีนี้มาถึงเนี่ยไม่ฟังใครผิดใครถูกฟ้ามีดไล่ฟันคนนี้มาเลย ไอ้ ต้องตีนจะติดคอตั้งไง อะไร
เลี้ยวสักทีสิ
ยังนะ
โอ้โหมันเลยจะเลี้ยวสักทีแล้วเนี่ยถูก
ยังไม่เร็วยังไม่เร็วอีกนิดนึงอีก 3โลอีก 3โล
อีกนิดนึงนะ อีก3 โลใช่ไหม
ครับผม
นี่ฟังเลยนะถ้าเลี้ยวให้แม่ถูกนะ เดี๋ยวแม่จะให้เลย
อีก2ที
ฮะ
อีก2ทีเป็น600,000
นี่6 ที
600,000 บ้าเลย600,000นั่นถูกแล้ว นี่แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่เกี่ยวกับพวกข้างล่างเลยครับ
อ้าวมันจะไม่เกี่ยวกับพวกข้างล่างได้ยังไง
พวกข้างล่างเนี่ยก็มาอยู่ที่หลังล่ะต้นเหตุเลยเนี่ยอันนี้มันปลายเหตุที่ตีกันเนี่ยปลายเหตุ
แล้วต้นเหตุอยู่ที่ใคร
ต้นเหตุมันอยู่ที่เรานั่นเอง
ฮะ
ใช่เพราะว่ามีเมียคนเดียวก็ดูแลยากพออยู่แล้วจะต้องมี2คนไงพอมีเมีย2คนเนี่ยคนรักคนนี้มากกว่าคนนี้ก็น้อยใจนะอะไรนิดหน่อยหน่อยก็จะหาเรื่องแล้ว
คือในเรื่องกูต้องมีสองเมีย
กูก็ไม่ได้พูดถึงในเรื่องเนี้ย ไอ้ที่ผายจ้องจะมีอย่างเดียวเลย นี่คนเลือกสันเนี่ยเราเนี่ย
มันต้องเป็นอย่างนั้น
ไม่ต้องเป็นยังไงยังไงยังไงเรา เราถ้าเกิดมีเมีย2คนเนี่ยแล้วก็ต้อง ปกครองให้ดูแลเท่าๆกันไม่มีใครมากกว่าไม่มีใครน้อยกว่าแล้วดูเขียนหนวดโอ้โหหนวดเนี่ยเป็นเทวดาแล้วก็เบื้องขึ้นโบสถ์แล้วนะ
อืม
โอเคฝากไว้แค่นี้จากการผมเอง
ขอบใจมากนะ พอจะรู้แล้วเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ซิโรชินีเธอเป็นคนผิดใช่ไหม ฉันถามว่าใช่ไหม ใช่ไหม
นันทยา เธอรู้ตัวหรือเปล่า เธอก็เป็นผิดเหมือนกันนะเนี่ย ที่หลังอย่าทำแบบนี้นะ
ออกมาท่านประธาน
อะไร
โอ้โหก็อย่างนี้เขาถึงได้ตีกันนี่ไง
ทำไมล่ะ
ก็ทำไมล่ะคนนู้นตบก็ไม่จริงไม่จังเลยคนนี้ทำเป็นก็แถมโบราณเจ้า
ก็ที่มันผิดมากกว่าไง
ไม่มีแล้วก็ต้องลงโทษเท่ากันข้างหลังมันจะได้ไม่ทำต่อ รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้ สิงหานุวัฒน์นรังสรรค์ เจ้าเป็นพี่น้องกัน แต่กลับมาทะเลาะกันเอง แบบนี้นี่ไม่ถูกต้อง เก่งกันมากใช่ไหมลูก ถ้าเก่งกันมากเป็นคำสั่งของพ่อ พ่อขอสั่งให้เจ้าประลองฝีมือให้พ่อดูเดี๋ยวนี้ ไปลูก
ติ้ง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 